สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตนะคะ รถราคาประมาณ สามแสน ไม่เกิน สี่แสน กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถครอบครัวนะคะ Toyota Innova นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์ นะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนต้นเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถก่อนค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ นะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบสาม แต่สภาพรถนะคะ เอี่ยมกริบเลยนะคะ ราคาไม่เกิน สี่แสน ค่ะ แต่ต้องได้ค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตหรือไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้ค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้ค่ะ นะคะ เป็นรถที่ ผ่อนสบายๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะเป็นสีบอลออกสีบอลทองนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเครื่อง สองพัน เบนซินนะคะ เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Innova อยู่นะคะ แนะนำเลยคันนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้โดยตรงค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะคะ ออปชั่น นะคะ จะได้มาครบเลย นะคะ คันนี้จะได้เป็นแม็กเดิมจากศูนย์ Toyota นะคะ แม็กเดิมเลยนะคะ คันนี้จะได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า มาเรียบร้อยเลยนะคะ มาชุดสเกิร์ต นะคะ ท่านใดที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ราคาไม่เกิน สี่แสน บาทนะคะ แนะนำเลยค่ะ Toyota Innova คันนี้ค่ะ มาอยู่ที่แสนกับ หกพัน นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ นะคะ นั่งสบายๆนะคะ แบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังภายในนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพัน สิบสาม นะคะ คันนี้ ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้ค่ะนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ ห้าประตูนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุด นะคะ เบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บได้เลย นะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้มาด้วยพรม ใส่พรมมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ น็อตไม่เคยมีการขยับเลยนะคะ นี่ในส่วนของฝาท้าย นะไม่มีประวัติชนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่มองหารถราคาไม่เกิน สี่แสน บาท และได้รถครอบครัวด้วย นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้ค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่อง ห้องเครื่องยนต์ คันนี้ไม่เคยมีการติดแก๊สนะคะ รถเดิมไม่มีประวัติติดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เปิดฝา กับโปรงหน้า นะคะสภาพรถแบบเดิมๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถครอบครัวใช้งานอยู่นะคะ หรือ มองหา Toyota Innova อยู่นะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันค่ะ ขออนุญาตพา ลูกค้านะคะ ชมนะคะ ในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์ นะคะ ตัวห้องเครื่องคันนี้ค่ะ รถเครื่องยนต์เดิมๆนะคะน็อตยังไม่เคยมีการขยับเลย นะคะคันหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถสวยเดิมๆแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ นะนี่คือฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสวยๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ราคาแตะต้องได้แน่นอนค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการอัปเดตค่ะ วันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ